สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายตุ้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กชวนเพื่อนๆทำต้มแซ่บเป็ดนะครับเมนูง่ายๆแซ่บๆเลยเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย อันดับแรกมาดูในส่วนของส่วนผสมก่อนนะครับวันนี้ใช้เนื้อเป็ดนะครับติดกระดูกสับมาแบบนี้เลยอันนี้โจ๊กซื้อมาจากห้างนะครับ โลตัสเขามีให้เลยเรียบร้อยนะครับ เครื่องในเป็ดล้างขยำเกลือทำความสะอาดไว้ทั้งสองอย่างเลยนะครับอัตราส่วนอย่างละเอียดเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะครับอันนี้เป็นส่วนแรกเลยที่เราจะนำไปตุ๋นเป็ดแล้วก็น้ำนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีผักโรยก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยรวมกันนะครับพริกแห้งคั่ว หอมแขกครับ พริกจินดาโขกปรุงรสชาตินะครับน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วผงปรุงรสเกลือแล้วก็น้ำมะนาวครับใครจะใส่ผงชูรสเพิ่มก็ได้แต่โจ๊กใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ผงชูรสเพิ่มโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ ตอนนี้โจ๊กใส่น้ำลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตั้งรอจนน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรลงไปก่อนเลยนะครับ ข่า ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูด หอมแดงครับผม เดี๋ยวรอเดือดขึ้นมาอีกรอบจนมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเราถึงจะใส่เป็ดกับเครื่องในนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำเดือดพุ่งมาจนมีกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรแล้วนะครับเราก็จะใส่ เป็ดลงไปได้เลย เป็ดโจ๊กไม่เลาะหนังนะครับโจ๊กจะใส่ไปทั้งกระดูกแบบนี้เลยมันจะได้ความหวานของน้ำซุปกระดูกไปด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำสต๊อกเนาะ ขยำเกลือดีๆนะครับ เผื่อมันคาวแต่ถ้าเป็ดสดๆไม่ค่อยคาวเท่าไหร่ครับ เราก็ตามด้วยเครื่องในครับ ใครจะใส่เครื่องในที่หลังก็แล้วแต่นะครับแต่โจ๊กจะใส่ไปพร้อมกันเลยตุ๋นให้มันไปเปื่อยเลยเพราะว่า กึ๋นเป็ดเนี่ยถ้าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวโจ๊กเคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรารอเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับพอเดือดขึ้นมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราจะช้อนฟองออก ตอนนี้นะครับเราตุ๋นจนน้ำเดือดพุ่งขึ้นมาสักครู่นึงแล้วนะครับพอให้ฟองมันลอยขึ้นมาเยอะๆแบบนี้แล้วเราก็ทยอยช้อนออกนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับผมมันจะมีมาเรื่อยๆแหละครับ ทำไมถึงต้องช้อนออกบางคนไม่ช้อนนะครับแต่ถ้าไม่ช้อนเนี่ย มันจะเกาะเป็นก้อนๆแบบนี้ครับแล้วตกลงไปเป็นตะกอนอยู่ด้านล่างถ้าเราตั้งเดือดๆไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจงไม่ชอบถ้าใครโอเคก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผม พอเราช้อนมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะตุ๋นจนกว่าเป็ดจะเปื่อยตามต้องการเลยนะครับ ใครชอบเปื่อยมากก็ตุ๋นนานหน่อย ใครชอบแค่พอทานได้ก็ตุ๋นไม่ต้องนานมากนะครับ อย่างโจ๊กเนี่ยอย่างขั้นต่ำคือเดือดๆแบบนี้ครับ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย เป็ดจะทานได้ แต่ถ้าอยากได้เปื่อยๆเลย ก็ตุ๋นนานกว่านั้น แต่ลดไฟลงนะครับ เราเติมน้ำได้นะครับ ถ้าน้ำมันแห้งเกินไป โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้นะครับโจ๊กตุ๋นก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่มันเปื่อยแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้โจ๊กตุ๋นมาจนเปื่อยตามต้องการแล้วนะครับโจ๊กมีเติมน้ำเพิ่มไประหว่างตุ๋นเดี๋ยวโจ๊กเขียนสรุปให้ในรายละเอียดด้านล่างนะครับ ส่วนผสมด้านล่างว่าโจ๊กใช้น้ำไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ พอเปื่อยตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผงปรุงรสครับ เกลือป่นนี่นะครับ น้ำปลาครับ พริกสดนะครับ พริกจินดาสด เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอพริกโดนความร้อนสักนิดนึงนะครับ จะได้หอม ใครชอบแบบเผ็ดไปในน้ำเลยก็ใส่พริกไปตั้งแต่ขั้นตอนการตุ๋นได้เลยนะครับ พอตอนนี้ทุกอย่างครบเรียบร้อยเราก็ใส่หอมแขกครับ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ลงไปได้เลย พริกแห้งคั่ว พริกป่นเล็กน้อยนะครับ คั่วใหม่ๆหอมมาก แล้วก็ข้าวคั่วครับ ปิดไฟได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวจัดจ้านสักนิดหนึ่ง ขอคนสักหน่อยนะครับ นี่ครับหน้าตาออกมาแบบนี้ ต้มแซ่บเป็ดง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนครับ แซ่บๆนัวๆเลย ใครอยากได้เป็ดเปื่อยๆตุ๋นนานๆนะครับ เราตักออกมาชิมก่อนได้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้ประมาณไหน ขยำเกลือล้างให้ดีจะได้ไม่คาว แต่ที่สำคัญเลยพยายามหาเป็ดที่สดครับ เพราะเป็ดสดเนี่ยมันจะลดความคาวไปได้เยอะเลย โอเคครับผมอัตราส่วนจะเขียนให้ด้านล่างนะครับสำหรับหม้อนี้ วันนี้คงไม่ได้ตักใส่ถ้วยอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปแซ่บๆกับต้มเป็ดแล้วครับ ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ